นี่นั่นออกไข่นะออกไข่อะ
อุ้ยออกไข่มาแล้ว
อุ้ย
จะขโมยไข่
อุ้ยเขาเดินไปด้วยออกไข่ไปด้วยนี่เห็นไหม
อุ้ย
ขโมยไข่ FarisFun Channel
วันนี้น้องฟาริสมาทำอะไรครับ
จะมาแกะกล่องไดโนเสาร์นะครับ
ว้าวแกะกล่องไดโนเสาร์ อันใหม่ใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับ
ว้าวมีไดโนเสาร์อะไรบ้างครับไหนเอามาให้แม่ดูหน่อยสิ อันนี้ไดโนเสาร์อะไรครับ
ใบ
คอยาว
เอ่อไดโนเสาร์
ไดโนคอยาว
คอยาวเขาเรียกว่าบาเลยนะบาชิโอซอรัส
บราชิโอซอรัส
ใช่นะครับ
ว้า
มันมันกิน
ว
เขาบอกว่าเนี่ย
พืช
will lay egg ออกไข่ได้ด้วยเนี่ย
ฮึ
นี่ออกไข่ได้ด้วย
อุ้ย อยากรู้จังเลย
อืม
อุ้ยพ่อประกอบไดโนเสาร์คอยาวแล้ว
โอ้นี่ไง
มันต้องใส่ถ่านด้วย
ต้องใส่ถ่านด้วยเหรอครับไหนดูสิ
นี่
ไหนให้แม่ดูนะ
ต้องกดอะมันจะออกไข่
อุ้ยมีกินหญ้าด้วยเห็นไหมเนี่ย
อุ้ย
อ่าไหนให้แม่ดูไข่หน่อยสิครับ อุ้ยนี่ไงไข่ นี่มีตัวอยู่ข้างในด้วยเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ มันเปิดได้ไหมอ่ะ
มีตัวไดโนเสาร์อยู่ข้างในด้วย
นี่นี่จะเอาไข่ใส่ในนี้นี่ฟาดินี่ เอาไข่ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะค่อยๆออกไข่อุ้ยไปแล้ว
นี่ ไหนดูสิออกไข่ยังไง
ปึ๊บ ออกไข่ยังไงต้องใส่ถ่านสิครับ ไหนถ่าน
ถ่านหาย
หาถ่านก่อนครับ นี่นะออกไข่นะออกไข่อะ
อุ้ยออกไข่มาแล้ว
อุ้ย
จะขโมยไข่
อุ้ยเขาเดินไปด้วยออกไข่ไปด้วยนี่เห็นไหม
อุ้ย
ขโมยไข่
ไหนดูสิครับไข่ ได้มาสองฟอง
อุ้ย
โอ้
อ่าฮะ
อันนี้ไดโนเสาร์อะไรครับพ่อ
ไดโนเสาร์หัวเหม่งครับ
ไดโนเสาร์หัวบิง
ไดโนเสาร์ อีอีอะไรเนี่ยอีพุช
ไดโนเสาร์อีพุช
เฮ้ยดูไดโนเสาร์อีโพชี
ว้า ว
อุ้ย
อุ้ยกินนิ้วน้องฟาริสแล้ว
ไหนมาใส่ถาดดูสิทำอะไรได้บ้างเร็ว
ว้าวเดินแล้ว เดินได้ด้วยนะคะ อันนี้ไดโนเสาร์อะไรคะพ่อ
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
ไทแรนโนซอรัสครับอุ้ย
ไทแรนโนซอรัส
ราชาแห่งไดโนเสาร์ครับตัวเนี้ยอุ้ย
อุ้ย สวยด้วยนะตัวนี้
แล้วเปิดดูสิ
ราชาไดโนเสาร์
ใช
ครั่บ ว้าวอุ้ย
จะโด
ตาเรืองแสงด้วยเห็นไหม
ดูสิ
ตามีไฟด้วย
อุ้ย
ว้าว
โอ้ยมันกัดกัน
สวยนะพ่อ
มันเดินไม่ได้
ไทแรนโนซอรัส
เดินตรงนั้น
อ่ะ
อุ้ยเดินแล้วเดินแล้วหางลากดินเลย ว้าว ตัวต่อไปอะไรครับ
กิ้งก่า
กิ้งก่ายักษ์ว้าวกิ้งก่ายักษ์สีเขียวตัวนี้ชื่ออะไรครับพ่อ
กิ้งก่ากิ้งก่ากิ้ง กิ้งก่ายักษ์สีเขียว
กิ้งก่ายักษ์เนี่ย
Virgin Forest Lizard
มันคือ Virgin Forest Lizard นะครับว้าว ไหนลองเดินดูสิ กิ้งก่ายักษ์สีเขียว โอ้ยจะให้เขากินถ่านเหรอครับ <laughs> อันนี้ไดโนเสาร์อะไรครับ
สเปรย์ไดโน
จะเป็นไดโนเสาร์นะครับ
ว้าวสเปรย์ไดโนเสาร์เหรอครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย
เย้
ตัวนี้สวยมากเลยเดี๋ยวรอดูนะครับพ่นไฟหรือเปล่า พ่นแล้ว พ่อดูสิ
โอ้ยสวยมากเลย
พ่นไฟสวยไหมครับ
สวยครับ
ว้าว
มันเป็นน้ำ
อุ้ยกัดนิ้วแล้วเป็นไอ้น้ำใช่ไหมครับ
วันนี้ไว้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องฟาวินะครับสวัสดีครับ
ว้าวรอบนี้ได้ไดโนเสาร์เยอะแยะเลยนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับมีกิ้งก่ายักษ์ด้วย